วันนี้ผมมิสเตอร์มิททูรี่จะพาทุกท่านไปดูกับ สามสิบ ภาพแปลกๆ ที่หาดูยากจากทั่วทุกมุมโลกกันครับ หนึ่ง ต้นไม้ที่หักโค่นลงเพราะน้ำหนักของหิมะ สอง ต้นไม้สังเกตการณ์ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สาม เครื่องทำความเย็นใต้ดินที่ผู้คนในสมัยก่อนนั้นใช้เพื่อรักษาความเย็นของอาหาร สี่ นี่สิถึงจะเรียกว่าห้องแห่งความลับของจริง ห้า หากลองซูมเข้าไปในหยดน้ำคุณจะได้พบกับดอกไม้ที่อยู่หลังใยแมงมุม หก ภาพของหนูตะเภาที่ตัวใหญ่เท่ากับลูกหมูเลยทีเดียว เจ็ด การจะได้ภาพนี้มานอกจากว่างแล้วคุณคงต้องมีความอดทนสุดๆเลยล่ะ แปด ทางเท้าในเมืองเบอร์ลินวาดได้เส้นโค้งที่แปลกตาเป็นอย่างมาก เก้า หนึ่งในพิซซ่าที่ยาวที่สุดในโลก ยาวกว่า หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ใช้เวลา สิบเอ็ด ชั่วโมง และพ่อครัวกว่า สองร้อยห้าสิบ คน สิบ ภาพของดาวพฤหัสบดีที่ถูกถ่ายด้วยกล้องอินฟราเรด สิบเอ็ด นี่เป็นภาพหลังจากที่คุณทิ้งพวกมันไว้ในถุงสุญญากาศ ซึ่งก็เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก สิบสอง แสงแดดที่ส่องเข้ามาในวิหารอมันราประเทศอียิปต์ สิบสาม มองไกลๆอาจเหมือนต้นไม้ธรรมดา แต่พอเข้ามาดูใกล้ๆ ช่างน่ารักเสียนี่กระไร สิบสี่ ในประเทศบาร์เบโดส เมื่อคุณอายุครบ หนึ่งร้อย ปี คุณจะได้รับตาประทับเพื่อเป็นเกียรติในตัวคุณ สิบห้า เมาส์ ทรี in วัน ที่สามารถเป็นได้ทั้งเครื่องคิดเลข และใช้เป็นแป้นพิมพ์ได้ในเวลาเดียวกัน สิบหก เชื่อว่านักสเก็ตบอร์ดคงไม่ถูกใจสิ่งนี้ สิบเจ็ด บ้านพักตากอากาศสุดแหวกแนว ใกล้น้ำตกแองการา สิบแปด ที่ประเทศญี่ปุ่นมีสึนามิ Survival Pod หรือเรือดำน้ำพกพาจำหน่ายด้วยนะ สิบเก้า งานศิลปะที่ไม่สามารถพลาดได้แม้แต่ครั้งเดียว ยี่สิบ เจ้าหนูน้อยตัวนี้สามารถเจริญเติบโตไปเป็นซอสฟิชที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งพัน ปอนด์เลยทีเดียว ยี่สิบเอ็ด ทหารผ่านศึกใน World War Two กับรถถังคันเก่าของเขา ยี่สิบสอง เลมอนรูปทรงประหลาดที่มีผลจากศัตรูพืชจำพวกอีเรียวเฟียลดี ยี่สิบสาม นี่คือภาพของนกพิราบหายากชนิดหนึ่ง ซึ่งถูกถ่ายไว้ได้ที่ประเทศอังกฤษ ยี่สิบสี่ สวยเข้ม สไตล์ซานฟรานซิสโกแบล็กวิกตอเรีย ยี่สิบห้า หากนำน้ำที่อยู่บนโลกทั้งหมดมารวมกัน จะได้ภาพลักษณะดังนี้ ยี่สิบหก หนึ่งในเพชรเจียระไนที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีมูลค่าประมาณ ห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์ หรือราว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว ยี่สิบเจ็ด ทุกวันที่หนึ่งสิงหาคมในแต่ละปีของเมืองวอร์ซอ ผู้คนจะหยุดนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อเป็นเกียรติแด่ผู้คนที่ต่อสู้เพื่ออิสรภาพในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ยี่สิบแปด ภาพนี้ถูกถ่ายได้ที่สนามแข่งม้าประเทศฝรั่งเศส เผยให้เห็นเจ้าหมาน้อย กระโดดลงไปแข่งกับเขาด้วย ยี่สิบเก้า สะพานลอยฟ้าสุดน่าทึ่ง บนภูเขาทิสลิตในสวิตเซอร์แลนด์ มีความสูงประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ฟุต แอดกลัวความสูงขอบายแล้วกันนะครับ สามสิบ วิดีโอนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าโลกของเราเล็กมากหากเทียบกับความยิ่งใหญ่ของจักรวาล